ในวัดเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคเหนือ มีแม่ชีชื่อว่าแม่ชีศรีซึ่งเป็นที่เคารพของชาวบ้านมาเนิ่นนาน ท่านบวชมาแล้วกว่า สิบ ปี ปฏิบัติธรรมอย่างสงบเสียม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องโลกภายนอกมากนัก ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา มีเศรษฐีใหญ่จากกรุงเทพมาเยี่ยมวัดแห่งนี้บ่อยครั้ง เพื่อถวายปัจจัยและร่วมกิจกรรมทำบุญ ชื่อของเขาคือคุณชายประสิทธิ์ ผู้เป็นม่ายและมีอาการป่วยเรื้อรัง ทั้งสองพูดคุยกันในเรื่องธรรมะอย่างลึกซึ้ง และดูเหมือนว่าจะมีความเข้าใจที่ดีต่อกัน จนวันหนึ่ง แม่ชีศรีหายไปจากวัด ข่าวลือกระจายออกไปอย่างรวดเร็ว บางก็ว่าแม่ชีทิ้งผ้าไปอยู่คฤหาสน์หรู บางก็ว่าเธอรับเงินจำนวนมากจากเศรษฐี เพื่อแลกกับการลาเพศบรรพชิต หลายคนผิดหวัง หลายคนกล่าวโทษ ทว่า หลายเดือนต่อมา มีข่าวเศรษฐีประสิทธิ์เสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักส่วนตัว โดยมีอดีตแม่ชีศรีอยู่เคียงข้าง จนวินาทีสุดท้าย หลังเสร็จสิ้นการจัดงานศพ แม่ชีกลับมาวัดอีกครั้ง พร้อมกับนำทรัพย์สินที่ได้รับจากเศรษฐีทั้งหมด มาบริจาคแก่โรงพยาบาลและวัดในถิ่นทุรกันดาร เธอไม่ได้พูดอธิบายอะไรนอกจากประโยคเดียวว่า ไม่มีใครรู้ว่าเราต้องทำอะไรในชีวิต เพื่อช่วยคนอีกคนหนึ่งจากความทุกข์ แต่บางครั้งมันอาจต้องยอมให้คนทั้งโลกเข้าใจผิด เพื่อรักษาหนึ่งชีวิตให้จากไปอย่างสงบ ข้อคิดสอนใจ จงอย่าด่วนตัดสินใคร เพียงเพราะได้ยินแค่ปลายเรื่อง เพราะบางการกระทำอาจยิ่งใหญ่กว่าที่ตาเห็น